ก็น่าเห็นใจนะคนที่ต้องสำรองจ่าย Fax Claim ไม่ได้อะถ้าพูดกันความรู้สึกความเห็นใจอะมันก็เห็นใจไงแต่ถ้าคุยกันด้วยเหตุผลแบบความจริงอะมันก็มีโอกาสที่จะเจอได้อีกเอาพูดตามตรงนะแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องไปหงุดหงิดอีกเหรอใครที่ได้ไม่ได้แนบประวัติสุขภาพตอนขอทำประกันไปอ่ะมีโอกาสโดนได้ทั้งนั้นแหละต่อให้กรมธรรม์จะ2ปี5ปีอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาสงสัยบริษัทมีสิทธิ์ขอตรวจสอบทั้งนั้นน่ะมันไม่มีบอกว่าเฮ้ยจะไม่สามารถตรวจสอบได้ในกรมธรรม์ในสัญญามันไม่มีระบุการที่เราไม่ได้อ่านสัญญาเอางี้ผมแยกไปอย่างนี้ว่าการไม่ได้อ่านสัญญาแล้วไปบอกว่าบริษัทเอาเปรียบผมคิดว่ามันก็ไม่แฟร์นะถ้าบริษัทให้สัญญาเรามาอ่านแล้วเราไม่อ่านแล้วเราเซ็นไปมันไม่ได้ผิดที่บริษัทเปล่าวะบางคนอาจจะบอกว่าก็สัญญามันแบบไม่ได้เข้าใจง่ายอ่ะ แล้วไม่ถามคนที่รู้คิดว่าจะรู้หรือปรึกษามันก็สองแง่สองมุมอ่ะเข้าใจป่ะเหมือนอารมณ์ไปมาประมาณว่าเราทำสัญญาซื้อขายบ้านซื้อขายรถกู้เงินอะไรเงี้ยแล้วเราไม่อ่านสัญญาแล้วแบบเราเซ็นไปโดยที่บอกเฮ้ยเราไม่รู้นี่อะไรเงี้ยมันก็สามารถวัดผลกันได้หลายมุมนะบางมุมก็จะโอเคถ้าสัญญาไม่เป็นธรรมตั้งแต่แรกมันก็เป็นไปได้นะแต่ว่ากรมธรรม์สัญญากรมธรรม์ส่วนใหญ่มันเป็นตอนนี้มันเป็น New Health Standard แล้วมันอะไรแล้วมันถูกกลั่นกรองสัญญามาจากคปภ.แล้ว
เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่หน้าไบโอโปรไฟล์นี้นะครับ